สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้พามาเก็บผลกุหลาบป่าครับ ผลกุหลาบป่าจะนำไปทำสมุนไพรเครื่องสำอางนะครับทำผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางนะครับ มื้อนี้ Esan Madame Tik จะเก็บไปฝากคุณหมอออมสินนะครับทำเครื่องสมุนไพรบำรุงผิวนะครับ เก็บได้เต็มเลยครับ ผลกุหลาบป่าครับ ผลกุหลาบป่าครับ เป็นผลไม้ที่ทำเครื่องสำอางและกะใส่ทำแยม ใส่ทำเยลลี่ ใส่ทำน้ำเชื่อมนะครับ เขากำลังสุกเต็มต้นเลยนะครับ ผลกุหลาบป่าครับ เป็นผลไม้ที่ให้สารต้านอนุมูลอิสระสูงนะครับ เป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงกว่าผลส้มนะครับ ในปริมาณเท่ากันนะครับ ผลกุหลาบป่าจะมีวิตามินซีสูงกว่าผลส้ม ยี่สิบ เท่านะครับ เป็นผลไม้แห่งความงามที่ใส่ทำเครื่องสำอางบำรุงผิวนะครับ นับ สองพัน ปีได้แล้วนะครับ ตั้งแต่ยุคพระนางคลีโอพัตรานะครับ ใส่มานะครับในยุคอียิปต์นะครับ แล้วก็ยุคกรีกยุคโรมัน จนถึงยุคปัจจุบันนะครับ เป็นผลไม้ที่ เป็นผลไม้ที่ให้วิตามินซีสูงนะครับ ผลกุหลาบป่าครับ เขามีวิตามินซีสูงกว่าส้ม ยี่สิบ เท่า สูงกว่าแอปเปิล แปดสิบ เท่า สูงกว่าองุ่น สิบ เท่านะครับ ในปริมาณเท่ากันนะครับนี่ครับ ประโยชน์ของผลกุหลาบนะครับ ใส่ทำน้ำมันหอมระเหย ใส่ผลิตทำผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางน้ำหอมนะครับ แต่งกลิ่นยาแต่งกลิ่นอาหารนะครับ นี่ Esan Madame Tik จะเก็บไปฝากคุณหมอออมสินทำครีมบำรุงผิวนะครับ ผลของกุหลาบครับ ใส่ตากแห้งนะครับ เอาแต่ เนื้อผลของเขานะครับ ใส่ทำชาชงดื่มครับ เป็นผลไม้ที่ใส่ทำแยมนะครับ ช่วย สำหรับผู้ที่ขาดวิตามิน ได้ดีนะครับ ช่วงเดือน กันยานะครับ ผลเขาสุกเต็มต้นเลยครับ ในช่วงใบไม้ร่วงของยุโรปนะครับ กุหลาบป่าครับ จะสุกเต็มต้นเลยครับ ผลของเขาครับ สรรพคุณของผลกุหลาบป่าครับ ช่วยลดไขมันในเลือด ช่วยลดความดันโลหิต บำรุงโลหิต บำรุงหัวใจ ช่วยบำรุงประสาท แก้น้ำเหลืองเสีย แก้อาการอักเสบนะครับ ผลไม้ที่ช่วยไตให้ทำงานได้ดีนะครับ ระบบ การทำงานของไตให้แข็งแรงครับ แก้อาการไข้หวัด ปวดศีรษะ แก้อาการปวดเมื่อยนะครับ ใส่ทำแยมแล้วก็ ใส่ เยลลี่นะครับ ใส่ทำเยลลี่ ใส่ทำน้ำเชื่อมนะครับ ผลกุหลาบป่า เป็นผลไม้สมุนไพรที่ช่วยบำรุงหัวใจ ป้องกัน ข้ออักเสบ แก้โรครูมาตอยด์นะครับ ผลกุหลาบป่าครับเป็นไม้พุ่มเลื่อยนะครับ เป็นไม้พุ่มกึ่งเลื่อย สุกเต็มต้นเลยครับ ในช่วง เดือนกันยายนนะครับ ครับ Esan Madame Tik พามาเก็บ ผลกุหลาบป่าครับ ไปทำ เครื่องสำอางบำรุงผิวนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ มื้อนี้สวัสดีนะครับ